ประเทศไทยมีพื้นที่เพื่อการทำนาข้าวมากกว่าการทำการเกษตรชนิดอื่นๆ อีกทั้งข้าวเป็นสินค้าออกที่สำคัญของไทย เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวรวม หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พันไร่ ได้ผลผลิต สามสิบจุดสาม ล้านตัน จากการประเมินความสูญเสียผลผลิตข้าวหลังการเก็บเกี่ยว พบว่ามีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณข้าวที่ผลิตได้ เท่ากับ สามสิบจุดสาม ล้านตัน จะมีปริมาณข้าวที่สูญเสีย เท่ากับ เก้าจุดสอง ล้านตัน คิดเป็นมูลค่า หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่ ล้านบาท จะเห็นได้ว่าผลผลิตข้าวที่สูญเสียนั้นมีมูลค่ามหาศาล
ถ้าเราพูดถึงกระบวนการหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันต้องเน้นตั้งแต่ บริเวณของการทำงาน บริเวณของการทำงานเบื้องต้นของหลังการเก็บเกี่ยวนั่นคือการเอารถเข้าไปเกี่ยวในนาข้าว แล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วก็เอาข้าวที่เกี่ยวมาแล้วเนี่ย คัดก้านคัดฟางคัด กิ่งก้านทิ้งไปเหลือแต่เมล็ดข้าวแล้วเอาใส่รถแล้วก็ขนมาลงสีกระบวนการตรงนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่ง
การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อลดการสูญเสียที่เกิดขึ้นกับผลผลิตข้าวนั้น ต้องทำในระยะเวลาและความชื้นที่เหมาะสม เนื่องจากจะส่งผลต่อปริมาณการสูญเสียและคุณภาพของเมล็ดข้าว เกษตรกรสามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้หลายวิธีด้วยกัน หากเก็บเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องเกี่ยวนวด ควรเก็บเกี่ยวที่ระยะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันหลังออกดอก หรือที่ความชื้นเมล็ดประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนการเก็บเกี่ยวด้วยแรงงานคนโดยใช้เคียวเกี่ยว ควรเก็บเกี่ยวที่ระยะ สามสิบ วันหลังออกดอก เพราะการเก็บเกี่ยวเร็วหรือล่าช้ากว่าระยะที่กำหนด จะส่งผลต่อปริมาณการสูญเสียผลผลิตข้าว ส่วนการเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องเกี่ยวแบบวางราย จะทำที่ระยะเดียวกับการเก็บเกี่ยวด้วยแรงงานคน การลดความชื้น เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวข้าวด้วยแรงงานคน จะลดความชื้นข้าวภายหลังการเก็บเกี่ยว โดยการตากข้าวฟ่อนในแปลง เป็นเวลา สาม วัน เพื่อให้เมล็ดข้าวมีความชื้นเหลือประมาณ สิบสี่ ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และง่ายต่อการนวด และเหมาะสมสำหรับเก็บรักษา ในขั้นตอนนี้จะสูญเสียปริมาณผลผลิตข้าวค่อนข้างสูง เนื่องจากการตากข้าวไว้ในแปลงอาจถูกทำลายด้วยสัตว์ทั้งหลาย ได้แก่นก หนู และแมลงต่างๆ รวมทั้งการอยู่ในภาวะเปียกและแห้งสลับกัน คือเมล็ดข้าวได้รับความชื้นจากน้ำค้างในเวลากลางคืน และความร้อนสูงจากแสงแดดในเวลากลางวัน จะส่งผลให้เมล็ดข้าวมีคุณภาพการสีต่ำ การนวดข้าวจะทำในกรณีที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวด้วยแรงงานคน ซึ่งเกษตรกรสามารถใช้เครื่องนวดที่มีอยู่ทั่วไปได้ ทั้งนี้ความสูญเสียที่เกิดกับผลผลิตข้าวในระหว่างการนวดประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิต
คือในกระบวนการลงสีเนี่ย พูดได้เลยว่ามันมีความสำคัญ ถ้าจะแบ่งออกมาเนี่ยเป็นส่วนๆเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันจะแบ่งออกไปเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ส่วนส่วนแรกก็คือการลดความชื้นข้าวเปลือก ลดความชื้นข้าวเปลือกลดยังไงให้มีคุณภาพ ลดอย่างไรให้ ไม่ให้ข้าวเปลือกเสียหายนะครับ ลดยังไงให้ ความสูญเสียต่างๆนั้นน้อยที่สุด นี่คือจุดมุ่งหมายใหญ่ ส่วนที่สองก็คือเมื่อลดแล้วเนี่ยเราได้ข้าวเปลือกแล้วเนี่ยข้าวเปลือกนั้นเนี่ย จะมาขัดสียังไง ให้ได้ข้าวสารเป็นมาตรฐาน แล้วก็มีมูลค่าการเสียหายน้อยที่สุด